ทาง เป็นทางที่แบบอันเขามา ขอบใຈ. 3000 สาวกุ้งนางบ่คอมกะ ขอบใຈ ນະ ຄືບໍ່ເອົາอันนี้มากินนี้วะ
เอาอีกไหม
บ่นะ
เอาอีกไหมตุ้ย
ເອົາ. ກາບທັกทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เมิดสุผู้สุคนเด้อทุกคน เข้าสู่ช่องสมสุกสาวภูไท ข้อยกะหายหน้าหายตาไปเหิงเหิงเหิงอีหลีนะทุกคนนะ หากะได้มาอัดคลิปมื้อนี้นะทุกคน เพราะว่าข้อยว่าข้อยอยากหย่าแล้วทุกคน แบบข้อยมันผ่านหมดแล้ว แต่ว่ามันสมัครแบบเอาเงินมีได้หั้นนะ แบบมันลงอันนั้นมีได้หั้นนะ แล้วกะเฮอเพอเฮ็ดเฮอกะมีได้หั้นนะทุกคน แล้วกะข้อยกะว่าอยากหย่าแล้ว พัดมื้อวานนี้ค่ำมื้อวานนี้ละพัดลาว คนที่ข้อยอันเฮออันลาวเฮ็ดเฮอนั่นนะ แชทมาว่าได้แล้วเพิ่นว่า แล้วกะข้อยกะดีใจเด้ ไม่ง่ายทุกคน ข้อยกะคึดฮอด FC และพี่เหลือทุกคน เมิดสุผู้สุคนทุกคน แล้วกะมื้อนี้กะข้อยกะสิไป ข้อยสิไปอันขายเครื่องอยู่โฮงเฮนทุกคน มื้อนี้ข้อยสิไปขายเครื่องอยู่โฮงเฮนกับสาวบุษดี ทางกะโคตรเลยทุกคน เมื่อวานนี้ข้อยลงผู้เดียวข้อยจนจะไห้ ป้าทุกคน บัดนี้กะ ตอนนี้ก็สวายแล้วทุกคน เฮาสิไปโฮงเฮน เพราะว่าเด็กน้อยเขาก็ไปโฮงเฮน ไปโฮงเฮนแล้วทุกคน สวายแล้ว 7-8 โมงแล้วทุกคน ไปเลย ไปโซนสาวบุษดีก่อน มันมีเครื่องขายขนม แล้วก็มันมีของกินทุกคน ไปเบิ่งนำเดียวนะทุกคน เด็กน้อยเขาก็ลงโฮงเฮนหมดละ สุข้อยก็สิลงโฮงเฮนทุกคนเลย ลงแซวๆแล้วพุ้น อันนี้ก็เป็นเครื่องขายของเฮาเนาะทุกคน เครื่องของอันกินเด็กน้อย อันนี้ก็เกี๊ยว แล้วก็มีอันนั้น แล้วก็มีขนม อันที่อยู่กระสอบนี่ก็คือขนมของเฮาทุกคน อันนี้เกี๊ยว เกี๊ยวทอด ปากกะอยู่กับตารถ อันนี้ก็กำลังจะไปแล้วทุกคน ถ้าสาวบุตร เตรียมตัวจะไปขายเครื่องอยู่โฮงเฮน หำน้อย มีไปหน้าบ่ ไป ไปก็อื้อ มีไปก็อื้อ <laughs> รถกันทุกคน งามๆนะทุกคน ทางบ้านข้อยนี่สุดเลย สุดยอด สิไปกับสาวบุษดีทุกคน
สบายดี ไป
ไปตอนนี้เราก็สิ ไปแล้วทุกคน ลุยตะลุยก่อน
กระโตกนะเอาเจ้าแผ่น
เอาแผ่นหนึ่ง
โอ้โหอันนี้ก็ไปหลาย
โอ้ยเอาเซอร์โทละหน่อย เราก็เดินทางไปทุกคนทางโคตรอัปลักษณ์เลยนะทุกคน ทางมันค่อยเพื่อว่าลิน
เป็นทางที่แบบ
ว้า ไป
ไปแล้วไปรู้สึกแบบสิ้นพระสนตลอดเวลา ไปทั้งเลยนี่เลย
ทาง เป็นทางที่แบบอันเขามาเยี่ยมยามแล้วก็เขาไม่มาอีเธอนาทุกคน เออ นะคะบ่อนนั้นแล้วค่อยลงเมื่อวานเนี่ยบ่อนเด็กน้อยลงกลาง เคยไปแคมพุ่น
แคบเลย แคบ
เด็กน้อยกะ ลงพ่อเขานะทุกคน
แม่ก็ว่าถือข้อมเออเรื่องแม่ก็ถือเลย แม่ก็เอามือ อันตัวบ้านมาตามาจอเนาะมาแย่เนาะจ้า
โอ้ทางนั้นนะเขามาเที่ยวอันบ่อนอันหน้าเฮิร์นสาวจันพี่ ทางเมื่อวานนี่นะมันเป็นขี้ตมข้างไม่ง่ายทุกคนแต่อันนี้นะมันแห้งแล้วเมื่อวานนี้กับฝนไม่ตกห่ำนี่จ้ะ มันก็เลยแห้ง ฮัลโหล ปิ๊กปิ๊ก <laughs> โอ้ หงเห็นกับเพิ่นคอยกับบิดีไก่ไปเลยอันนี้ก็เฮิร์นหลังที่สองของสบุสดี ปะหกถึงหมดทุกคน นี่พอแล้วเขาก็ลิ้นเฮอเซลๆนะคะ เฮอเด็กน้อย <laughs> ซ้ำทั้งหุ่นปลาเล่าละเฮอนะหอทงเห็นแล้ว มีได้ของลินเฮอเด็กน้อยสมมติว่านี่เด็กน้อยเฮอสั่งอันของลิน <laughs> ก็มีได้
อันนี้ป่ะ
บ่นางคิว
บออันของลิ้น
เอออันนั้นแหละแล้วก็มันเป็นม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 นนั่นเด้ มนมนไปเหลือดอกมนมน แล้วก็มีแต่แดดทั้งหมดได้วันนี้ นี่ฮอดโรงเรียนแล้วทุกคน ฮอดโรงเรียนแล้วก็เพิ่นก็ จะ เด็กน้อยเขาก็เรียกเดียวในนี้ละทุกคน <laughs> ขนมนะฮะ มาซื้อบ่ นะอ่ะเขาก็มาท่าซื้อทุกคน ลูกค้าก็มาท่ายินลาบลาบทุกคน ไม่ทิม นะหาลืม อันนี้
อันสั้นไหมนะ
เอออันละพัน ขอบใจ อู้ เขามาท่าซื้อทุกคนสุขอยมาสวายแห้งมื้อนี้ ขอบใจเด้อ 1,000ขอบใจเด้อ ซิเลอร์อัน 2,000ล่ะ ขอบใจเด้อ
พันมานี่
เออ ขอบใจ
สองอันเนาะเพิ่นเนาะ สองอันเนาะ เอาสี่อันบ่
กุ้งสามล่ะ ขอบใจเด้อ
เอาเจอเลย เอาสี่ มันเป็นยังไง
อันเฮาได้นอติว 5 3 2 5สาวกุ้งนางก็มาซื้อทุกคน หลานของสาวบุญมา เมื่อสาวอันสาวช่อยมานะ เก็บเอา เอาจักอัน เอาอันหนึงบ่ อันละพันล่ะ 3,000สาวกุ้งนางบอกคอมกะ ขอบใจ เออได้ 3,000ที่เลือกเงินเจ้า อันละพัน เอาบ่ 1,100อันนี้นั่น
อันนั้น2,000
งงเฮา
เป็นผู้
อ้าว
มึงเจ้าเป็นผู้ละ
เป็นได้โมงไหม อันนั้นบอกของฟ้านะ
เอาอันละพันนะแบบ
นึงบ่ ຂອບໃຈເດີ. ອັນ 2000. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເດີ. 1,000. 1,000 ລະ. ຂອບໃຈເດີ. ຂອບໃຈ. ເດັກນ້ອຍເຂົາກະຫຼິ້ນແຊວໆທຸກຄົນ. ແນວນີ້ລະຊີວິດປະຈຳວັນກະຂອງສອງສາວ. <laughs> ເປັນແມ່ຄ້າລະໄດ໋ ຜູ້ເລີຍຈະມາອຸດໜູນກໍມາອຸດໜູນໄດ້ເດີທຸກຄົນ.
ມາອຸດໜູນນະນີ້ ມາອຸດໜູນເດີນີ້.
ເອີ
ມາອຸດໜູນຈະແມ່ຄ້າບໍ່ໄດ້ຂາຍ.
<laughs> ຄູ່ເພິ່ນກໍມາຊື້ຂະໜົມເພື່ອລູກເພິ່ນ.
ເອີ ນີ້
ຂະໜົມ
ເອົາໂຕທີ່ວ່າປະຢັດສຸດ ໄປ ລາຄາເທົ່າໃດນີ້?
1,000.
ເອົາໂຕນີ້ແລ້ວນັ້ນ
ອັນນັ້ນກໍປະຢັດຄືດຽວເນາະ ອັນ
ເອີ
ນະ.
ໂອ້ ໝົດນັ້ນມັນຍຳແລ້ວໄດ໋.
ພັນ. ອັນສອງ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເດີ. ຊື້ພີເລີຊາໂບນັດ ໄດ້ເງິນຫຼາຍ ໄດ້ເອົາຂະໜົມມາຂາຍບໍ່? ເອົາຂະໜົມມາຂາຍບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ເອົາຂະໜົມມາຂາຍບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເອົາມາ. ເຈົ້າຂາຍເພື່ອຄ່ະ? ຂາຍກະແລັມ. ຢ່າເໝິດລະບໍ່? ເໝິດລະ. ໄດ້ຂາຍເດ້ກະແລັມຊາໂບນັດ ເໝິດຄູ່ມື້. ບາດອັນ ເພິ່ນກໍເອົາມາ ຕູ້ກໍເອົາມາເດ້ ໄດ້ຂາຍໝົດບໍ່ເລີ. 1,000.
ขายขนมแต่ซื้อขนมมากินทุกคน สบุสดีซื้อได้แม่งค่อยซื้อ <laughs> ผู้สาวสวยซื้อนะ ปลอมหน้าปลอมตาปลอมโตน
เอาก่อนเอาก่อน
อ๋อผิว
เอาผิว มัน
กระโพดกระโพกกระเลอแล้วเนาะทุกคน ก่อนซื้อเฮ็ดทำไม่ได้ดอกก้อย กินขนม อันนี้น่าแซ่บได้ทุกคนขนม ไทยบ้านจอมหาดเอามาขายเมื่อเช้านี้
โอ้ยโพสต์สตอรี่
ใจ เจอเท่าเริง เหลือใจแล้ว แซ่บ
ปาดคือโจร
เบิ้งเบิ้งคอยกับจะบุษดีเนี่ยมีคู่เดียวเลยคอยน่ะดังบึดปือเลยค่ะ อะไรวะ ท่านจะเบิ้งดู ขายแล้วก็กินพร้อมทุกคนมันจังเมิดไว้แล้วก็จังได้ไปเอาไว้
นังมืด มืดจะมืดพุละ5,000แล้ว
มัน3,000แล้วคอยมื้ออื่นสิเอาเงินมาดอกกระโดดนี่กิน อันนี้กันมันเฮาอัน ลือไปซื้อมีดอก
ไม่กินน้ำเด้
นั่น มาเฮ้ย
เออ
วุ้นมะพร้าวนะ
โห เสียงเล็กน้อย
เด็กน้อย
เสียงเล็กน้อย
เด็กน้อยนับเลขอยู่ในห้องพูดได้ยินด้วยฮะเพื่อน แซ่บได้ทุกคนอันเนี้ย
ไม่ได้จะกินดอกแต่ว่าจะลอง
เยอะซิมเบิ่งว่ามันแซ่บหรือมีแซ่บ ที่เฮาเอามาขายนะเด็กน้อยกับ อันเลอแซ่บกะค่อยกะเอามาอีเธอนากะเพราะว่าเด็กน้อยมักซื้อเด็กนี่อันนี้เด็กน้อยมักซื้อนะทุกคน พี่เรือนี่นะ
ไส้กรอก
ไส้กรอก เขาว่าอัน
คุยมา
เขาฮ้องว่า <laughs> อันตะมูนะ
คุยมา
เขาฮ้องว่าตะมูนะอันเท่าเลย
ຄວາຍໝາມຶງ อันนี้นะเฮ้ย เขาว่าแบบ เขาว่าอันนี้เฮ้ย คือຄວາຍໝານີ້ດອກ ເຂົາວ່າ. ບາງຄົນກໍວ່າແຊບເດ້ເຮີ້ຍ ບາງຄົນກໍວ່າກິນແລ້ວກໍຫາເຍາະ ເຂົາວ່າ.
ນະ ເອີ ຄືບໍ່ເອົາอันนี้มากินนี่วะ
ເອົາອີກໄໝ?
ບໍ່ນະ.
ເອົາອີກໄໝຕຸ້ຍ? ເຍອະ.
ເອົາ มาขายนะทุกคน มาขาย ซื้อมาขาย
ຢາກກິນນ້ຳ ມີແມ່ນອັນນັ້ນນະ ຢາກກິນນ້ຳ ມັນມີນ້ຳກິນ.
วุ้นมะพร้าว
ຢູ່ແລ້ວ ເກັບຢູ່ ພີ່ນ້ອງຍັງມາເກັບ ເຈົ້າກໍເດັກນ້ອຍເລີກ.
ເດ ມາຂາຍນະທຸกคน ສຸຂ້ອຍກໍເກັບ ແບບສຸຂ້ອຍແບບເລີກເກັບເຄື່ອງພີ້ແລ້ວ ແລ້ວກະບາງເທື່ອກະເດັກນ້ອຍເຮົາຮ້ອງ ແລ້ວກະສຸຂ້ອຍກະເກັບ. ฉันมาผู้เดียวฉันยังเก็บเลย เหลียวเบิ่งຮ້ານຄົນນະຢູ່ພຸ້ນ.
ເອີ ຄັນມີມາ.
ແຊບບໍ່? ເຢຍນ້ຳ
ເຢຍນ້ຳ.
ແຊ່ແຂງຄືລະແຊບເນາະ. ມັນເປັນວຸ້ນນີ້ເດ້ ນີ້ເປັນວຸ້ນນີ້. ເຮີ້ຍ ຂອງຂະເໝນ.
ເຂົາເຮັດໃສ່ຮູບຂະຫຍະ ພວກທ່າຖາມ ນີ້ເห็ນບໍ່? ພາສາລາວ ພາສາຂະເໝນ ພາສາຫວຽດ ພາສາອັງກິດ.
ອັງກິດ วุ้นมะพร้าว
ອັງກິດ ພາສາອັງກິດ ວຸ້ນມະພ້າວ ມຸນ ມຸນມະພ້າວ.
ຕາຍລະຂ້ອຍ.
ພາສາຫວຽດແລ້ວໄໝ? ເອົາພາສາຫວຽດແລ້ວໄໝ?
ເຂົາເວົ້າໄວ້ເລີຍ ຫວຽດເລີຍ. ເຂົາເວົ້າເລີຍວ່າ ແບບເຂົາພະຍາຍາມທີ່ຈະເວົ້າລາວອະນະ.
ເວົ້າພາສາຫວຽດພຸ້ນ.
ຫວຽດ ເວົ້າບໍ່ເປັນ ເວົ້າບໍ່ເປັນເຮີ້ຍ. ຕອນນີ້ກໍເປັນໝົດ 4,000 ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ.
ສີ່ແລ້ວຫ້າຕ້ອງຕາມມາເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ບໍ່ມີຫ້າດອກ.
ຫວານປະອີ່ຫຼີບັດນີ້ນະມຶງ.
ເຍອະ.
ບໍ່ ຫວານປະ ເປັນຫຍັງວະ? ເບິດ 5,000 ອັນນີ້ເດ້. ເນາະ.
ເມືອເຮືອນນະມີອັນກິນ ລໍຄອຍຢູ່ເຮືອນນີ້ ເພິ່ນກໍເລີຍໃຈຈົດໃຈຈ່ໍຢູ່.
ເຮົາຊິມາເປັນ EP 2 ເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນະ.
ຕິດຕາມ EP 2 ແລ້ວທຸກຄົນ EP 1 ນະຢູ່ເຮັດ EP 2 ກິນຢູ່ເຮືອນ.
ພາກິນ ມື້ນີ້ກິນຍຳຈີນ ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອດອກ.
ເປັນຄັ້ງແລກຄືດຽວທຸກຄົນ ເປັນຄັ້ງແລກທີ່ແບບສັ່ງມາແບບເປັນທີ່ຮຽກວ່າ
ເປັນສຳເລັດ
ສຳເລັດຮູບ ເຮົາກໍສັ່ງມາ ເຮົາກໍມີເຄີຍກິນ ມີເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ ເຫັນເຂົາຣີວິວເປັນຕາແຊບ ທຸກຄົນກໍເລີຍຢາກກິນ. ສະບຸດອັນລຸຍຟ້າລຸຍນ້ຳທະວີວັນນັ້ນມາມື້ວານນີ້ ເພິ່ນເວົ້າ
ໂຢ
ເຍອະຖາມວ່າ
ຂ້ອຍນະໄປຢູ່ສະຫວັນ ແລ້ວຂ້ອຍກໍໂທມາຖາມ ນ້ຳຖ້ວມ ເມື່ອກ່ອນນະນ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມ ແລ້ວກໍນ້ຳຖ້ວມຢູ່ອັນບ້ານທ່າດອກແກ້ວ ຫາບ້ານພັກຂະຍາ ແຕ່ນ້ຳລົງແລ້ວຂ້ອຍກໍມາ ມື້ວານນີ້ມາ ມາທາງທີ່ມັນຂ້າມນ້ຳເຊເນາະ ຂ້ອຍກໍເລີຍຖາມວ່າ ໄປທາງໂຄງອູບ້ານບຶງນະ ທາງມີຍະບໍ່ ແຊນຫາສະຕຸຍນະ ມີຍະປະເລີ ເພິ່ນວ່າມີຍະປະເລີໃດ ບັດຂ້ອຍລົງມານະ ທຸກຄົນເອີຍ ຕັ້ງແຕ່ມີຍະ ຕັ້ງແຕ່ <laughs> ຂ້ອຍຈົນວ່າສະຕຸຍຢູ່ບ້ານເລີ ຂ້ອຍຈະຫາຍ ມື້ວານນີ້ ລົດຂ້ອຍຈົນແບບໄປບໍ່ເປັນເລີຍ ຂີ້ຕົມນະ.
ຂ້ອຍຂີ່ລົດມາຂາຍເຄື່ອງຢູ່ເຮືອນທຸກຄົນ ມື້ວານນີ້ ມື້ຄືນນີ້ພໍ່ຖາມ ນ້ອຍ ມື້ນີ້ໄປເມືອງບໍ່? ຄືວ່າເຮົາໄປເມືອງ ໂຍລົດຂີ້ຕົມທັງໝົດ <laughs> ລົດປ້າທຸກຄົນເອີຍ ທາງໂຄດອັບປີເລີຍນະ ບີລະ ບີໄວ ບີໄວ ທາງ ເສັ້ນທາງກໍຄືແບບວ່າ
ໃຄແນ່
ມື້ວານນີ້ມັນແດດໄດ້ ຝົນມີຕົກ ມື້ນີ້ກະອັນນະ ມີອັນນະ ທາງນະຄືແບບອັນ
ແດດງອນມື້ນີ້ນະ.
ເຂົາມາແລ້ວກະ ເຂົາມາ ເຂົາບີມາອີເທີສອງນະ ຍາມຝົນນະ ຂ້ອຍຮູ້ໂລດ.
ເອົາຄ່າດອງແພງໆ ເພື່ອມາສ້າງສາພັດທະນາ
ມາປູທາງ
ມາປູທາງບ້ານເຮົາ.
ຕະຫຼົກວ່ະ.
ເຮີ ເພື່ອລະເອົາ.
ເອີ ທາງເດ້ມີງ່າຍ ເພິ່ນວ່າ ຢ່າໄດ້ຄ່າດອງແພງ.
ມາເຮັດທາງ
ຈັກໜ້ອຍກໍຊິໄດ້ຫຶ້ນເນາະທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າເດັກນ້ອຍກໍເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວ ແລ້ວກະເຂົາເລີກ ແລ້ວກະສຸຂ້ອຍກໍຫຶ້ນພ້ອມເຂົາວ່າລະ ແລ້ວກະໄປຕໍ່ທີ່ EP 2 ເດີທຸກຄົນ. EP ຕໍ່ໄປມີຫ້າ ມີຫ້ານະທຸກຄົນເດີ EP ຕໍ່ໄປເດ້.